หนึ่งวันในจังหวัดบุรีรัมย์มีอะไรน่าเที่ยวน่ากินบ้างวันนี้ผมจะพาไปตะลุยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมเกมศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มที่มีตัวแทนของประเทศไทยลงฟาดแข่งกันด้วยนั่นก็คือลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็วันนี้เจอกับทีมออลสตาร์แล้วก็ทีมดังจากเจลีกนั่นก็คือวิสเซลโกเบเลยนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้ผมจะไปทำอะไรแล้วก็ไปกิน ที่ไหนกันบ้างในจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปนี้กันได้เลยนะครับบอก
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟที่ว่ากันนะครับก็คือร้านนี้เอง Tree or Tree นะครับเป็นร้านกาแฟที่ต้องบอกว่าโคตรชิคเลยนะครับบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับ พรรษา เหมวิบูลย์นะครับ กองหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติไทยด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นน้องชายที่น่ารักคนหนึ่งของผมเอง อันนี้คืออะไรเอ่ยโยง
อันนี้คือเมล็ดกาแฟครับของทางร้านที่โยงคั่วเองครับเป็น
อืม
อ่าโคลัมเบียครับ
จุดเด่นมันคือยังไง
อ่าจุดเด่นมันคือเอ่อมันจะให้กลิ่นและรสชาติที่ชัดเจนครับเอ่อตัวนี้จะเป็นพีชี่ครับแล้วก็เทโตจะเป็นพีชลิ้นจี่
อ่า
อ่ามะลิครับก็จะชัดโยเกิร์ต
สุดยอด ปกติชอบกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ร้านร้านนี้เปิดนานยังโยง
ร้านนี้เปิดอ่าจะครบปีแล้วครับประมาณสิ้นเดือนแล้วครับอีกสองเดือนครบปีแล้ว
อ๋อ ก็กิจการดีนะ
ก็พอได้ครับพอได้พออยู่ได้
ก็เป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นธุรกิจเล็กๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นเราเอาความชอบที่เราชอบก็ลองมาทำให้มันเป็นธุรกิจดู
อ่ะ ลองดูนะครับ พี่โยกของเรา
ผมก็บดบดกาแฟ
ปกติที่ทำทำเองหมดเลยใช่ไหมโยง
ทำเองหมดเลยครับ หมายถึง drip ใช่ไหมพี่
ใช่กาแฟ
ใช่ใช่ครับถ้า drip ก็ที่ร้านจะเป็นโยก drip เสิร์ฟให้ลูกค้าคนเดียวตอนนี้
เรารอชิมแล้วกันนะครับว่าจะเด็ดดวงหรือเปล่า
พี่เป๊ปปกติกินกินเคยกินกาแฟคั่วเข้มไหม
เคยชอบชอบด้วย
ชอบใช่ไหม
ใช่ มันมีร้านหนึ่งตรงตรงแถวที่พี่อยู่มันมันมันชื่อเฮเฮคอฟฟี่อ่ะ
ครับ
เออแล้วก็ไปนั่งกินบ่อยอยู่ drip ร้อนก็อร่อยนะ
ครับ
ปกติมันต้องกินร้อนใช่ไหม
ร้อนแล้วแต่คนชอบพี่ร้อนก็ได้เย็นก็ได้ แต่เวล เรื่องกินเรื่องกิน
ทำให้กินได้ทำให้
เทียมโคลัมเบียครับผม
โอ้โห รับจากมาเดี๋ยวมาลองชิมกาแฟนะครับสูตรของ โย่งเขา จัดเต็มเลยนะวันนี้ ผมขอแบบจิบแล้วกันเพราะว่า ใช้หลอดเขาบอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้รสชาติ คือผมเป็นชอบชอบกินกาแฟเปรี้ยวอยู่แล้ว เข้มข้นเลย นะใครว่างๆก็ ทีออทรีนะครับ ของโย่งพรรษาเหมวิบูลย์ นะครับใครที่มาชมเกมฟุตบอลหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะครับอยากได้กาแฟรสชาติเยี่ยมแล้วก็บรรยากาศสุดชิคนะครับก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยว สถานที่หรือว่าแผนที่เราแปะไว้ให้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณ โย่งพรรษาเหมวิบูลย์มากนะครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับกินกาแฟเสร็จแล้วก็มา กิน อาหารบ้างนะครับเป็นข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงกินมื้อเดียวเลยนะครับผมเลือกมาที่ ร้านอาหารอินเดีย อ่าไม่คิดใช่ไหมครับว่าบุรีรัมย์จะมีอาหารอินเดียก็เป็นร้านที่ที่รู้จักกันนะครับก็เพิ่งเปิดด้วยนะครับชื่อร้าน กินกันนะครับก็อยู่บริเวณโรงแรมบูรีเทลนะครับก็เช็คอินที่โรงแรมบูรีเทลได้ร้านก็จะอยู่ขวามือทางเข้าพอดีเลย ซึ่งทำไมผมผมถึงเลือกร้านนี้เพราะว่าผมถามพี่เขาเมื่อวานว่าเอ้ยไปเอาสูตรไปอะไรมาจากไหนเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีพี่ที่เป็น เชฟอาหารอินเดียเป็นชาวอินเดียนะครับแล้วก็สอนสูตรเอาสูตรกันมาลองทำอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่ารสชาติอะไรต่างๆเนี่ยก็คง อยู่ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น ไม่หนีจากต้นตำรับอย่างแน่นอนนะครับจะหนีมากหนีน้อยหรือเปล่ารสชาติมันจะเข้มข้นอร่อยสะใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอสักครู่สั่งไปแล้วนะครับผมสั่ง ไก่ทอดไปแล้วก็มี แกงไก่มาซาล่านะครับแล้วก็มัสตอนแกงแกะนะ อร่อยถูกใจผมหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชิมกันนะครับรอสักครู่รออาหารระหว่างนี้ก็ ทานอาหารว่างไปก่อนนะครับทางร้านเขาก็เสิร์ฟ อาหารว่าง เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารแล้วก็รสชาติกัน วิธีการผมก็จะใช้มือนะ มือนี้ล้างละ ขอ อ่ะนี่ มือสั่นมือสั่น มือสั่นมือสั่น เคี้ยวเลย อืม กลิ่นเครื่องแกง ดีขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ฉุนนะ รสชาติกินง่ายๆเลย นี่เป็นไก่พูดผิด ผมจะลองเนื้อบ้าง เนื้อ คำใหญ่ๆแต่มันนานเนี่ย รู้สึกว่ามันจะนุ่มมากเลยนะเป็นแป้ง สูตรเฉพาะของเขาอะน้ำลายสอเลยพี่น้อง เนี่ยคำใหญ่ๆนะขอคำใหญ่ๆนะ อืม อร่อย ไม่เหม็นเลย น้ำพร้าวก็ทำดีมาก ก็ตุ๋นนุ่มนุ่มมาก ใครยังไม่ ใครไม่ไม่เคยอืม ไม่ใครกรอบ อ่ะ นี่ก็เป็นสภาพนะครับที่ ตะบัน อันนี้กินคนเดียวนะ เบ็ดเสร็จเนี่ยชุดนี้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาท นะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะมาสองคนเนี่ยกำลังพอดีเลย สามารถกินอิ่มเฉลี่ยก็คนละสามร้อยสิบบาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะครับสำหรับการทานอาหารมื้อหนึ่งก็ขอบคุณร้าน
กินกัน Bistro and Cafe ด้วยนะครับเดี๋ยวใครสะดวกเหมือนเดิมนะครับก็แวะเข้ามาร้านนี้กันได้เยอะๆนะครับอาหารอินเดียนะครับหากใครไม่เคยลองก็มาลองกันได้นะครับอร่อย กว่าที่คิดไว้ ด้วยนะครับแต่พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเย็นนี้มีไปดูบอลต่อนะครับเชียงรายกับวิสเซลโกเบบรรยากาศจะเป็นไงติดตามกันได้เลยนะครับ อ่ะสวัสดีตอนเย็นทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน มีให้มีนาถ้าภาษาอีสานก็บอกมีให้มีหน้านั่นแหละนะครับวันนี้ผมอยู่กับเซเลบบอลไทย อ่าคุณจร สวัสดีครับ ขจรยศนะครับแล้วก็ มาคนเดียวแล้วกัน <laughs> ก็คุณจรก็มาดูฟุตบอลนะครับคู่ระหว่าง วิสเซลโกโบเอ้ยวิสเซลโกเบแล้วก็ลีโอเชียงรายเหมือนกันนะครับก็เป็น เพื่อนร่วมทางนะครับก็เลยคุณจรก็มาถึงตอนช่วงประมาณเที่ยงนะครับเจอกันที่ร้านของ โย่งพรรษานั่นแหละนะครับก็เลยนัดแนะกันเดินทางไปดูฟุตบอลด้วยกันนะครับก่อนที่ไปดูบอลเตะสามทุ่มอย่างที่ผมบอกก็เลยเติมเติมอาหารกันก่อนนะครับก็ ร้านนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารยังไม่มาแต่ว่ามีออเดอร์มาแล้วนั่นก็คือส้มตำนะครับมามาอีสานทั้งทีก็ต้องมีส้มตำนะเดี๋ยวอาหารอื่นๆจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่าย insert ให้ดูนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอลุยก่อนแล้วกันนะครับขอโซยส้มตำก่อน
ใจแตกสลายจะวอนขอเธอ ให้ฉันไป ขาดเธอสักคน ฉันคงขาดใจ
อันนี้หมูแดดเดียวนะ โอ้เนี่ยก็ สีสันก็น่ากินเลย ก็สไตล์บ้านๆนะครับน้ำจิ้มมีน้ำจิ้ม เปรี้ยวหวานแล้วก็ซอสนะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ส้มตำนะ เป็นผมตำลาวแล้วผมอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเป็นลาบลาบอะไรพี่จอน ลาบเป็ดนะ
กระเด็ด
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของมึงอ่ะ
อันนี้ อ๋อก้อยคั่วเนื้อก็ก้อยคั่วเนื้อเออสั่งเองแม่งลืมเติมเฉยอันนี้ก็เป็นยำหมูยอนะครับนะขนมจีนออเดิร์ฟเพียบอ่ะ โซโล่กันเลยนะครับ อ่านี่จอนก็ อุ๊ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหหม้อหม้อเป็นต้มน่าจะเป็นต้มปลานะ
เดี๋ยวเปลี่ยนมาฟังมาแล้วกันนะครับ
อ่าวางวางวาง
ในลูกทุ่งอีสานนะครับเพลงใหม่นะรอใน
ต้มปลาโอ้โห
ยุคด้วยแล้วกันนะครับ
เดือดปุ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 ดเลย อ่ะ อาหารเพียบเลย ไม่รีไม่รอแล้วลุยเลยนะครับอ่ะ ขอโซยก่อนแล้วกันอ่ะสวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ก็มาถึงสนามช้างอารีนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเดิน เข้าไปสนาม จริงๆตามโปรแกรมเดิมเนี่ยคู่นี้อาจจะแข่งขันที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหรือว่าเขากระโดงนะเมื่อกี้ไปเขากระโดงมาละ เงียบกริบโอ้โห ตีรถกลับมาแทบไม่ทันอะ ตอนนี้ทั้งสองทีมน่าจะลงสนามกันเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในสนามกันแต่จริงๆในสนามเนี่ยเขาห้ามถ่ายนะผมถ่ายแค่แบบ insert เล็กๆนิดนึงให้เป็นกิมมิคพอแล้วกันนะครับเดี๋ยว
หลังเกมเรามาว่ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง กับคลิปนี้แล้วทาง ทีมจะชนะ ทางลีโอเชียงรายนะครับจะเก็บแต้มแรกในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกจากวิสเซลโกเบได้หรือเปล่าไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ